Happy, happy, happy life. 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 สุขกับในวันนี้ยิ้มให้วันต่อไป โอบล้อมด้วยรักและจับมือกันไว้ เพราะรักนั้นล้นใจ Happy Life กับคุณรี
ช่วงลัคกี้มิวโชคชะตาราศีเสาร์นี้อาจารย์สิทิพตาพยากรณ์เรือนชะตา รหัส ห้าเก้าห้า เป็นศาสตร์เลข เจ็ด ตัวไพ่ยิปซีไพ่ออราเคิลเรามาดูกันว่าราศีใดดวงความรักจะนำพาเรื่องพบเจอแต่เรื่องดีๆค่ะสำหรับครัวคุณหรีดวันนี้เมนูปลาเก๋าร่างทอง รสชาติสุดที่จะกลมกล่อมด้วยน้ำมันพริกเผาไทยแม่ประนอมค่ะช่วง Happy Tip เคล็ดลับความสุขวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นทั่วโลกวันนี้ สร้างผลกระทบต่อประเทศไทยไม่ใช่น้อยโดยเฉพาะเศรษฐกิจชุมชนหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่สุดที่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนแต่วันนี้ชุมชนจะยิ้มได้อีกครั้งหากมีองค์ความรู้ที่ครอบคลุมจะเป็นที่ไหนอย่างไรอยากชวนติดตามในช่วง Happy Tip เคล็ดลับความสุขค่ะ
ช่วง
Lucky Meal โชคชะตาราศี
สนับสนุนโดย
ชาเขียวกลิ่นมะลิสูตรหวานน้อย ตราชิซึโอกะ
สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะวันเวลาผ่านไปเร็วเหลือเกินตอนนี้สัปดาห์สุดท้ายของเดือนสิงหาคมแล้วนะคะรายการ Happy Life กับคุณหรีดก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆนะคะติดตามกับหรีดนะคะเพราะว่าหรีดกับทีมงานนะคะก็พยายามจัดสาระวาไรตี้ดีๆมาให้สนุกสนานนะคะมีความรู้ทุกๆเช้าวันเสาร์มาเริ่มต้นกันเลยค่ะ Lucky Meal โชคชะตาราศีเสาร์นี้หรีดยังอยู่กับอาจารย์สิทิพตาพยากรณ์เรือนชะตาอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากรู้เลยราศีใด ดวงความรักสดใสปิ๊งปังนี่เลยและนำมาเจอแต่เรื่องราวดีๆทั้งนั้นครับ
ชาวราศีมีนนะคะ ช่วงนี้มีโอกาสนะคะ ได้เจอความรักที่ดีแบบมิตรภาพเข้ามาค่ะ โดยเฉพาะนะคะจากการเดินทางท่องเที่ยว ยิ่งใกล้น้ำทะเลนะคะ ยิ่งเสริมดวงกับเจ้าชะตาทำให้เจอรักที่ดีและมิตรภาพเข้ามานั่นเองค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ ช่วงนี้นะคะ ความรักนะคะ โดยเฉพาะคนโสดนะคะ มีโอกาสพบรักจากโลกออนไลน์สูงเช่นเดียวกันค่ะ จะเจอคนที่เข้าขากับคุณได้ คนมีคู่นะคะ มีเกณฑ์นะคะ ความรักให้ระวังเรื่องพ่อแง่แม่งอนกันนะคะต้องระวังความคิดของตัวท่านเองเป็นหลักนะคะ ชาวราศีต่อไปนะคะเป็นชาวราศีกันค่ะเป็นความรักที่มีความเกื้อกูลให้กันและกันนะคะใครมีปัญหานะคะช่วงนี้นะคะก็สามารถปรับความเข้าใจให้กลับมารักกันได้มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองค่ะและราศีสุดท้ายนะคะเป็นชาวราศีพฤศจิกค่ะความรักนะคะมีโอกาสได้เจอรักดีๆเข้ามาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะชาวราศีนี้นะคะไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยที่จะเจอความรักดีๆเข้ามานั่นเองค่ะให้เน้นขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรารักเคารพบูชาบ่อยๆเชื่อมั่นศรัทธาแห่งความรักก็จะเจอรักที่ดีเข้ามาแน่นอนค่ะ
เคล็ดลับหน่อยอาจารย์ เพราะทุกคนก็รอความรัก รอในสิ่งที่ดีๆที่จะเข้าค่ะ
เคล็ดลับนะคะเกี่ยวกับการขอพรความรักของเรานะคะท่านนะคะแต่ละคนนะคะจะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เหมือนกันนะคะให้เรานะคะหมั่นกราบไหว้สิ่งที่เราเคารพที่เราเคารพรักนะคะบูชานะคะ
เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ
โดยการ ค่ะโดยการนะคะนำดอกบัวสีชมพูทั้งหมดหกดอกนะคะพร้อมนะคะขนมหวานนะคะอาจจะเป็นทองหยิบทองหยอดฝอยทองหมั่นไหว้ท่านหมั่นขอพรให้ท่านและหมั่นถวายความดีโดยการทำบุญถวายท่านแล้วอธิษฐานขอพรว่าขอให้พบปัจจุบันชาติขอให้ได้เจอความรักที่ดีเข้ามาสู่ในชีวิตของตัวข้าพเจ้าด้วยเถิดเจ้าค่ะหมั่นทำแบบนี้บ่อยๆด้วยความรักและความศรัทธารับรองว่านะคะท่านจะได้เจอรักแท้แน่นอนค่ะ
ขอบคุณอาจารย์อย่างยิ่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Happy Life กับคุณหรีด
ช่วงครัวคุณหรีด สนับสนุนโดย น้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอม เจเล่บิวตี้ กลิ่นอาซาอิเบอร์รี่ มีดตรานกเพนกวินจากสีไทย
ช่วงครัวคุณหรีดเมนูวันนี้ปลาเก๋าร่างทองนี่ ร่างทองยังไงปลาเก๋านี่มาเป็นทั้งชิ้นแต่เราจะไปฉลับซะหน่อยเพื่อที่จะได้รับประทานง่ายมีดที่เราจะเลือกใช้ในการที่เราจะมาหั่นแร่ปลาเก๋าของเราเป็นมีดตรานกเพนกวิน Large Meat Knife Wood สิบ นิ้วรุ่นแพ็คดิงตัน เป็นใบมีดสแตนเลส high carbon ผ่านการชุบแข็งที่อุณหภูมิ หนึ่งพัน องศาเซลเซียส จึงทำให้มีดของเขาเนี่ยมีความแข็งคมนานด้ามเป็น pakkawood เป็นไม้ผสมที่มีส่วนของเรซินใช้ความร้อนแรงดันสูงอัดผสมเป็นเนื้อเดียวกันได้สีที่ออกมาเป็นธรรมชาติแข็งแรงทนทานมากสีด้ามจะไม่ซีดใช้งานได้ยาวนานกว่าไม้ธรรมดาถึงสิบเท่ามาเลย แล้วนำนี้แปะปลาของเราไม่ต้องไปทำอะไรเลยเห็นไหมยังคงรักษารูปร่างหน้าตาของปลา ไปเหยาะพริกไทยขาวง่วนสุนตรามือที่หนึ่ง แบบนี้เลย แล้วทำการ ห่มผ้า ด้วยแป้งทอดกรอบอเนกประสงค์ นำแป้งวางไปตรงนี้ด้วย เพราะ ไปเลย ทีละชิ้นปึ๊บ ไปโรยกันตรงนี้เลย เสร็จปึ๊บ เอานี่มาลงตรงนี้ด้วยนี่ ปลาเรายังคงอยู่ในสภาพ ของความเป็นตัวปลาเก๋า แล้วจะร่างทองยังไง เดี๋ยวไปพร้อมๆกัน เทน้ำมันลงไป เพื่อจะไปทำการทอดปลา เปิดไฟ หอมหัวใหญ่เช่นกัน เราจะทำการชุบแป้ง แป้งกรอบเช่นกัน ไว้นี่ เราแค่ชุบแป้งเราไม่ได้ต้องการเอาแป้งมาเกาะเราเยอะมาก เอาแค่เกาะผิวผิวพอ อ่าปลาลงเลยปื้ม รึบนี่ นี่นะคะปลาเก๋าของเรา ไม่อมน้ำมันเลยก่อนที่จะขึ้นเร่งไฟไล่น้ำมันออก ให้แบบกรอบๆเลย นี่เลยเสร็จปั๊บ ขึ้นเลยมาพักไว้ก่อน หอมหัวใหญ่ของเราลงเลย หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่ถ้าผัดดีๆนี่นะคะ มันจะหวานมาก ไข่แดงเอกโยกของไข่เค็ม salted egg ไม่ได้ทำอะไรเลย มีแค่อยู่กับน้ำอย่างเดียว นี่เลย ไปรวนไป ตามด้วยกระเทียม ตามด้วยน้ำตาลทราย ตามด้วยพริกชี้ฟ้า ต้นหอม ซอสปรุงรสแอนน้ำมันหอย ลดไฟลงหน่อย สิ่งที่สำคัญที่สุด หัวใจและจะทำให้สร้างสีสันสวยงาม น้ำมันพริกเผาไทยแม่ประนอมปรื้อ ไม่ต้องเยอะไม่ใส่สีไม่ใส่วัตถุกันเสียใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติวัตถุดิบจากธรรมชาติเลยนะจ๊ะ ว้าวดูดีหอมลงไปเลย เสร็จปั๊บที่สำคัญที่สุด เนื้อปลาที่เราได้ทอดไว้นำกลับมาคลุกเคล้าให้เขาออสโมซิส ดูดีมากมันก็จะได้รสชาติว้าวหอมมากอร่อยกลมกลมนัวมาก ปลาเก๋าร่างทอง มาแล้ว ทอดอย่างดี ร่างทอง โอ้เมนูนี้ขอข้าวสวยร้อนๆหน่อยสิ โอ้โหหอมมากปลาเก๋าร่างทองใช้น้ำมันพริกเผาไทยตราแม่ประนอมสร้างสีสันให้สวยเพราะเขาใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติไม่ใส่วัตถุกันเสียไม่ใส่สีไม่ใส่ผงชูรสนะคะเท่านั้นจริงๆแล้วมาดื่มกับชาชิซึโอกะ ของเราจ้ะอันนี้เย็นๆร้อนๆกรอบๆอร่อยเลิศค่ะ
Happy Life กับคุณหรีด
ช่วง Happy Tips เคล็ดลับความสุข สนับสนุนโดย ปตท แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
Happy Tip เคล็ดลับความสุขคุณผู้ชมคะวิกฤตเศรษฐกิจในหลายปีที่ผ่านมาก่อให้เกิดผลกระทบเป็นวงกว้างโดยเฉพาะกลุ่มชุมชนและผู้ประกอบการรายย่อยทั่วประเทศที่ต้องประสบพบเจอกับปัญหาในหลากหลายมิติไม่ว่าจะเป็นปัญหาราคาของสินค้า พืชผลผลิตตกต่ำช่องทางการจำหน่ายมีจำกัด รวมทั้งศักยภาพในการต่อยอดและสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ชุมชนค่ะปตท.ในฐานะบริษัทพลังงานแห่งชาติปตท.มีความห่วงใยเป็นอย่างยิ่งและคำนึงเป็นที่สุดถึงความเดือดร้อนของคนไทยในเรื่องนี้จึงเป็นที่มาของการดำเนินงาน ชื่อโครงการว่าโครงการชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตท.มุ่งเน้นการเพิ่มช่องทางการประชาสัมพันธ์สร้างโอกาสทางการตลาดให้ชุมชนที่ปัจจุบันมีชุมชนเข้าร่วมโครงการแล้วกว่า ห้าร้อย ชุมชนและยังมีสินค้ารวมกว่า หน หนึ่งพันเจ็ดร้อย รายการจากทั่วประเทศ หนึ่งในนั้นคือ ฟาร์มไส้เดือนสวนลุงเพ็ง เป็นวิสาหกิจชุมชน กลุ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์ ในชุมชนบึงพัฒนาจังหวัดปทุมธานีค่ะ โดยคุณบังเอิญกาพล คุณกุ้ง เกษตรกรเจ้าของสวนลุงเพ็ง ได้เริ่มต้นเลี้ยงไส้เดือน เพื่อปรับสภาพดินเปรี้ยว ด้วยมูลไส้เดือนในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากการเข้าร่วมโครงการอบรม และศึกษาดูงานการเลี้ยงไส้เดือนดิน กับเทศบาลตำบลหนองเสือ และเห็นว่า มูลไส้เดือนมีประโยชน์มาก ต่อการช่วยปรับสภาพดิน จึงได้นำความรู้มาเริ่มเลี้ยงไส้เดือน เพื่อใช้ในสวนลุงเพ็งนั่นเอง
ปตท.เข้ามามีส่วนช่วยให้กับฟาร์มลุงเพ็งในเรื่องของการสร้างโรงเรือนอัจฉริยะ โดยการใช้ระบบ ไอ โอ ที เข้ามาใช้ในประโยชน์ของโรงเรือนนะคะ ระบบ ไอ โอ ที ที่ใช้ในการเลี้ยงก็คือการพ่นหมอก แล้วก็การปรับอุณหภูมิในห้องดูดคายความร้อนจากในห้องออกไปอะค่ะ เพื่อให้เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของการเลี้ยงไส้เดือนนะคะ ลดอัตราการเสียชีวิตได้เยอะค่ะ นอกจากตัวโรงเรือนแล้วก็จะเป็นเครื่องร่อนนะคะ เครื่องร่อนตัวนี้จากเดิมที่เราใช้ตะกร้าร่อนหรือตะแกรงร่อนอาจจะใช้ระยะเวลานะคะ แต่เราใช้ระบบตัวร่อนในรูปแบบใหม่ ซึ่งสามารถทำให้การร่อนไส้เดือนของเราเนี่ยค่ะ แยกระหว่างตัวไส้เดือนตัวปุ๋ยออกมาได้จำนวนมากขึ้นนะคะ ชุมชนยิ้มได้ นอกจากส่งเสริมในเรื่องของการผลิตที่เป็นโรงเรือนและเครื่องร่อนนะคะ ยังส่งเสริมในเรื่องของการตลาด อย่างเช่นเรา เราได้มีโอกาสได้เข้าไปขายในสำนักงานใหญ่ อันนี้ทำให้ช่องทางการเจริญเติบโตด้านการตลาดของเราได้ขยายการตลาดได้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็เราร่วมกับหน่วยงานอื่นๆ ซึ่งจะพาเราเป็นโอท็อปของอำเภอหนองเสือ ทำให้ประชาชนรู้จัก มูลไส้เดือนของสวนลุงเพ็งเพิ่มมากขึ้นนะคะ นอกจากมูลไส้เดือนแล้วก็ยังมีไข่เค็มลาวา และก็ไข่เค็มห่อใบเตย ซึ่งเรานำสมุนไพรที่เราได้จากการขยายผลจากการเลี้ยงไส้เดือน และไปเพาะปลูกใบเตย และนำใบเตยเหล่านั้นน่ะมาเป็นไข่เค็มห่อใบเตยอีกเป็นสินค้าต่อยอดจากมูลไส้เดือนค่ะ กระแสตอบรับจากผู้บริโภคตอนนี้ การตลาดเราได้ยอดขายเพิ่มขึ้น แล้วก็ได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับชุมชนทั่วไปด้วยค่ะ เกษตรกรท่านใดที่สนใจเลี้ยงไส้เดือน หรือว่าท่านผู้ชมที่สนใจที่จะศึกษาหาความรู้ในเรื่องของการเลี้ยงไส้เดือน การทำไข่เค็มลาวา การทำไข่เค็มห่อใบเตย สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ที่สวนลุงเพ็งนะคะ อยู่อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีค่ะ ฝากถึงเกษตรกรทั่วไปนะคะ ที่กำลังผลิตสินค้าใดๆขึ้นมาเนี่ยสิ่งสำคัญนะคะ ก็คือความมุ่งมั่นและความตั้งใจ และเปิดโอกาสหาความรู้เพื่อพัฒนาและต่อยอดไปให้ไกลอะค่ะก็ขอขอบคุณชุมชนยิ้มได้ที่ได้เล็งเห็นความตั้งใจและความมุ่งมั่นของฟาร์มลุงเพ็งที่ตั้งใจสร้างฟาร์มไส้เดือนให้เกิดและเจริญเติบโตมาจนถึงณปัจจุบันนี้ ซึ่งเราก็จะต่อยอดแล้วก็ตั้งใจที่จะพัฒนาให้ฟาร์มไส้เดือนก้าวไปข้างหน้าต่อๆไปค่ะ
คุณผู้ชมคะ เศรษฐกิจไทยจะเติบโตจะเข้มแข็งหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญ ย่อมมาจากเศรษฐกิจฐานรากที่แข็งแกร่งการยืนได้ด้วยตัวเองของกลุ่มชุมชนและผู้ประกอบการรายย่อย เพราะตราบใดที่ชุมชนยิ้มได้ประเทศชาติก็เป็นสุขทั่วกันค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าคุณกำลังวางแผนจะซื้อบ้านสร้างบ้านหรือซื้อที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างซื้ออุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกที่เกี่ยวเนื่องเพื่อประโยชน์ในการอยู่อาศัยในราคาที่ไม่เกิน สามล้านบาท รีดมีข่าวดีจากธนาคารอาคารสงเคราะห์มาฝากแฟนๆค่ะ กับสินเชื่อซื้อสร้างสินเชื่อที่ตอบโจทย์ทุกความที่ต้องการของคุณด้วยดอกเบี้ยที่คงที่ ห้า ปีแรกเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ผู้ที่สนใจสอบถามรายละเอียดได้เลยค่ะ สอบถามไปที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ธอสทุกสาขาทั่วประเทศ แต่อย่าลืมว่ากู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะคะ และมาพบกับ Happy Life กับคุณหรีดเสาร์หน้า เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีลาไปก่อน ขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชม สวัสดีวันหยุดค่ะ
Happy Life สุขกับในวันนี้ยิ้มให้วันต่อไปโอบล้อมด้วยรักและจับมือกันไว้เพราะรักมันล้นใจ Happy Life กับคุณรี